การว่า เพราะอาตมาก็พูดเหมือนกันว่าใช้ไปตามเอาจริงๆพระนี่คือผู้นำด้อมส้มที่แท้ทรู <laughs> เพราะมีด้อมส้มอยู่ สามหมื่น แห่งกว่าทั่วประเทศแต่จริงๆคนละส้ม ความรู้สึกของคนที่ที่อั้นมา แปดเก้า ปีแล้วรู้สึกว่ากำลังจะได้ประชาธิปไตย แล้วรู้สึกว่าไม่ได้อย่างที่ควรจะได้ก็ต้องคงต้องบิณฑบาตให้ยึดหลักสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น freedom of speech freedom of thought โดยที่ ทำยังไงให้มันเป็น non-violent ให้มันไม่รุนแรงเกิดมาเชื่อว่าเราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้โดยลุกขึ้นอย่างกล้าหาญแต่ไม่ได้ระรานใครให้เดือดร้อนจนเกินไปแต่ในการลงมือทำแบบนั้นก็ต้องระวังด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำขอให้มันเป็นไปเพื่อความยุติธรรมไม่ใช่เราก็สร้างอธรรมให้เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งเหมือนกันบทเรียนในอดีตแต่ว่ามันเห็นมันสะท้อนให้เราเห็นแล้วว่าในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา การที่เราเหมือนกับอยากจะได้ประชาธิปไตยและเราก็แสดงกำลังของเราแต่ในขณะเดียวกันด้านหนึ่งมันก็ทำให้หลายๆอย่างมันปั่นป่วนไปหมดฉันก็คงจะชวนใช้ความรู้แล้วก็ขับเคลื่อนกันในการแบบที่เคารพ ทั้งในแง่ของกฎกติกาของสังคมแต่ในขณะเดียวกันถ้ากฎกติกาอะไรที่มันไม่เอื้อต่อความเป็นธรรมในสังคมก็ช่วยกันเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อสมเด็จพระโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุทโตเนี่ยท่านเคยเตือนไว้ว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันตัดสินความเห็นได้แต่มันตัดสินความจริงไม่ได้อันก็ต้องระวังคำว่าอวิชชามหาชนต้องระวังมากเพราะแม้กระทั่งคนที่ณวันนี้ คิดว่ายืนอยู่ข้างประชาธิปไตยแต่ถ้าเกิดไม่ระวังด้านหนึ่งคุณกำลังจะเอาความเห็นของคุณมากำหนดทุกอย่างให้เป็นไปตามทิศทางที่ตัวเองอยากจะเห็นและสังคมจะอยู่ไม่ได้ถ้าทุกคนก็ทำแบบนั้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วคำถามคือกลไกอะที่เราจะสร้างเราจะคลี่คลายกลไกบางอย่างในบ้านเมืองเรื่องสองร้อยห้าสิบเป็นต้นก็เป็นกลไกที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามันสร้างปัญหาแน่ๆมันออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหาบางอย่างในมุมของคนบางคนแต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างปัญหาให้กับสังคมส่วนใหญ่และการขับเคลื่อนในเรื่องของประชาธิปไตยปัญหาบางอย่างอ่ะพอมันสางไปถึงสาเหตุมันไปไม่ได้พระเจ้าก็แนะนำว่ามันมีวิธีที่เรียกว่าเหมือนเอาหินทับหญ้าก็คือเมื่อมันมีปัญหาแล้วหาข้อยุติไม่ได้ก็พักมันไว้ก่อนจะเรียกว่าปิดสวิตช์ไม่รู้มันจะเข้ากับสถานการณ์หรือเปล่าแต่ประเด็นคือ มันมีวิธีการแต่ว่าเราต้องจริงจังกับการจัดการในเรื่องวินัยนี้ไม่เช่นนั้นแล้วสุดท้าย ตัวเราเองบางทีพยายามจะสร้างสร้างวิธีการแก้ปัญหาหนึ่งแต่กลับอาจจะสร้าง สาเหตุของปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นก็ได้ฉะนั้นในมุมแบบนี้อาตมาว่ามันต้องอาศัยความรอบคอบและถ้ากลับไปที่หลักพุทธศาสนาก็คืออยากให้ไปด้วยความรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานอาศัยเมตตาและก็ปัญญาไปด้วยกันงั้นในมุมอาตมาถ้ามันสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ไม่ว่าโดยวิธีการใด ที่ผ่านการใคร่ครวญพิจารณาด้วยกันแล้วเนี่ยอาตมาก็คิดว่าควรจะพยายามทำด้วยสติและปัญญา แล้วก็ขอให้เห็นว่าไอ้ความตั้งใจเดิมของเขาแม้วันนี้จะเห็นแล้วว่ามันสร้างปัญหา ก็ขอให้รู้ว่าด้านหนึ่งเขามาจากเจตนาดี ในเมื่อเจตนาดีแล้ววันนี้มันไม่ work ก็ปรับปรุงแก้ไขคนเราเรียนรู้จากอดีตได้ หนึ่งครั้งที่พลาดเธออาจไม่รู้ผิดแล้วเป็นครูรู้อยู่แก่ใจหนึ่งครั้งที่ผิดจงคิดแก้ไขผ่านแล้วอย่าผ่านไปจดจำไว้เป็นบทเรียน สิบเก้า กรกฎาคมนี้ผู้ที่มีอำนาจในการเลือกนั้นก็อาจจะช่วยปลดล็อกอันนี้ก็ได้ครับ